การที่เราตั้งโดยที่อันอันนี้ไม่จำเป็นต้องล้างพลังใช่ไหมมีมีได้เลยใช่ไหมฮะแต่ขอให้ตั้งให้ถูกจุดแค่นั้นเอง
อ่ามีได้เลยครับ คือถ้าล้างได้ดี
อืม
เพราะว่าวัสดุที่เอามาประกอบกันเนี่ยอย่างอย่างเช่นตัวกรวดเนี่ยเขาไปโกยๆมาจากไหนก็ไม่รู้
อ๋อ อืม
เอามาล้างๆเสร็จแล้วก็โอเคเอามาให้เราใช้
อืมอืม อืม
อ่าในในในแง่ของพลังเราไม่ทราบ
อืมอืม
คือทุกอย่างเนี่ยถ้าจะปลอดภัยที่สุดและดีที่สุด มันควรผ่านการล้างและประจุพลัง ครับเพราะเราไม่รู้ได้ว่า
อืมอืม
เอามานี่เป็นอัปมงคลมาหรือเปล่า แล้วเราต้องการความเจริญรุ่งเรืองแต่เราเอาของที่ ไม่ทราบแน่นอนเนี่ยมาใช้ ซึ่งอาจจะมีแต่ความเป็นอัปมงคลเกิดขึ้นมาก็ได้
พูดถึงล้างพลังอย่างเช่นผมได้รับพระมาอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเอาไปล้างพลังแล้ว พุทธคุณจะหายไปไหม
อ๋อไม่ฮะไม่ไม่ไม่
อืม
เราไม่ได้เกี่ยวกับพุทธคุณ เราล้างความเป็นอัปมงคล
อืมอ๋อละสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเอาออกแต่สิ่งที่ดีเนี่ยไม่ได้หายไปด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ ก็เหมือนเราอย่างที่บอกเช็ดกระจกกระจกไม่ได้เป็นอะไรเราเราเช็ดเอาแต่คราบฮะ
อืม อืมฮึอืมฮึนี่คือตำแหน่งหวนช่างที่ว่าด้วยน้ำและต้นไม้นะฮะ
ครับ
ก็จะสังเกตว่าเป็นน้ำผุดเบาๆดูแล้วเป็นไม่ให้เป็นน้ำนิ่งแค่นั้นเอง
ครับ
อือฮึแต่การตั้งน้ำนิ่งก็มีประโยชน์ในบางจุดเหมือนกัน
น้ำนิ่งเป็นเป็นบางตำแหน่งที่ตั้งได้ เรื่องการตั้งน้ำนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับน้ำเนี่ยไปตั้งตามใจตามใจชอบไม่ได้
อืม
ถ้าคิดบอกมุมนี้สวยแล้วเข้าไปตั้งบางที เขาเรียกอะไรซวยตลอดตราบเท่าที่มีน้ำนั้นตั้งอยู่
อืมอืม
เพราะมันเป็นตำแหน่งที่พอตั้งเข้าไปแล้วมันไปเพิ่มความเป็นอัปมงคลให้มีมากขึ้น